เที่ยวชมโรงจอดรถปรับอากาศ ออกปากบอกความตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ชาคริตแย้มนามกับการสร้างบ้านหรูจากน้ำพักน้ำแรงไว้เป็นของขวัญให้คนในครอบครัว
ถ้าใครให้ดูคลิปเก่า แล้วทุกคนรู้ว่าพ่อบอกว่านี่คือโรงจอดรถสปอร์ต แล้วเดี๋ยวเรามาดูอำนาจของใครมันมากกว่ากัน
ซึ่งหนึ่งในมุมที่ชาคริตหมายมั่นปั้นมือสุดๆ คงหนีไม่พ้นมุมโรง จอดรถสปอร์ตตามความฝัน
Welcome to โรงจอดรถสปอร์ต
ที่อยากจะมีรถ
ก่อนที่จะมีรถสปอร์ตเราก็ต้องหาเงินซื้อรถสปอร์ตทำงานหาเงินซื้อรถสปอร์ต
หรูหลายๆคันจอดกันอยู่เรียงราย แต่ล่าสุดเมื่อแอนภัทธิราได้พาแฟนๆไปทัวร์ชมโรงจอดรถสปอร์ตก็ดูเหมือน
ใช่ท่านผู้ชมเป็นพยานแล้วว่ายกให้แม่ถูกต้องไหมครับ
จะไม่ได้เป็นไปตามความหวังสักเท่าไหร่แต่เพื่อภรรยาสุดที่รักชาคริตก็ยอดได้ทุกอย่างจริงๆจ้า
ก็เป็นช่วงๆนั่งพี่หนิงก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เสียสละขนาดไหนรถที่จอดเรี่ยราดกันไปหมด
แอนภัทธิราถ้าใครได้ดูคลิปเก่าแล้วทุกคนรู้ว่าพ่อบอกว่า
คุณเข้าใจยัง
นี่คือโรงจอดรถสปอร์ตแล้วเดี๋ยวเรามาดูอำนาจของใครมันมากกว่ากัน
ก็ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นห้องที่เกิดประโยชน์ขึ้นมาสูงสุด หลังจากที่เราติดแอร์ อย่างช่วงนี้ช่วงทุเรียนก็เป็นที่พักของทุเรียนเดี๋ยวพอหมดหน้าทุเรียนพ่อกะว่าพ่อจะไปถอยซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่ง
Welcome to โรงจอดรถสปอร์ตก่อนที่จะมีรถสปอร์ต เราก็ต้องหาเงินซื้อรถสปอร์ตทำงานหาเงินซื้อรถสปอร์ต หัวเราะ ท่านผู้ชมเป็นพยานแล้วว่ายกให้แม่ถูกต้องไหมครับ ชาคริตก็เป็นช่วงๆ หัวเราะ หน้าทุเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรนี้ นี่เสียสละขนาดไหนรถนี่จอดเรี่ยราดกันไปหมดคุณเข้าใจยัง คือต้องบอกเลยว่ากลายเป็นห้องที่เกิดประโยชน์ขึ้นมาสูงสุด หลังจากที่เราติดแอร์อย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนเราก็ให้เป็นที่พักของทุเรียนเดี๋ยวพอหมดหน้าทุเรียนพ่อก็ว่าพ่อจะไปถอยซุปเปอร์คาร์มาสักคันหนึ่ง